ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ วันนี้เราจะมารับชมการถอดรื้อ เปลี่ยนตู้แอร์แล้วก็แผงรังผึ้งแอร์ครับของ mazda 2 skyactiv ครับเครื่องยนต์เบนซินครับคันนี้ปี 2015 ครับ ก็ลูกค้าได้นำรถเข้าไปตรวจเช็ค ที่ร้านแอร์แถวบ้านครับ ก็ทางร้านแจ้งว่า ตู้แอร์รั่วซึมครับแล้วก็ ต้องใช้เวลาในการถอดรื้อ 2-3 วันครับลูกค้าบอกว่า ต้องใช้รถครับ ไม่มีเวลาขนาดนั้นครับ ก็โทรมาหาเราครับก็ นัดแนะกันไว้ครับแล้วก็มาจอด ให้เราตรวจเช็คครับ ก็เราก็จะ ใช้เวลาในการถอดรื้อตู้แอร์รถรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับก็ไม่นานครับ เราก็ตรวจเช็ค เพิ่มเติมครับมีจุดรั่วที่บริเวณแผงรังผึ้งแอร์ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการถอดรื้อเปลี่ยนเลยทีเดียวครับ ทีมช่างเรากำลังช่วยกันถอดรื้อตู้แอร์ครับ ก็วิธีการถอดรื้อตู้แอร์รถรุ่นนี้ จะทำได้2วิธีครับ ก็คือยก คอนโซลออกมาทั้งยวงครับแต่ว่า ทางนั้นเราไม่ต้องยกขนาดนั้นครับถอดออกจากข้างล่างครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะดึงกล่อง blower แอร์ออกมาก่อนครับ ส่วนตู้แอร์ก็จะอยู่ภายในครับ ครับขั้นตอนการถอดภายนอกรถครับ อยู่ในช่วงขั้นตอนการยกตู้แอร์ครับ ก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับ ก็ตู้แอร์ค่อนข้าง สกปรกพอสมควรครับแล้วก็มี จุดรั่วก็อยู่บริเวณนี้ครับมีคราบ น้ำยาแอร์เกาะอยู่ครับนี่ครับบริเวณที่มีคราบน้ำมันนะครับ ครับอยู่ในช่วงขั้นตอนการถอดแผงรังผึ้งแอร์ครับ ตำแหน่งของแผงรังผึ้งแอร์ก็จะอยู่ ในกระจังนี่ครับ อยู่หน้าหม้อน้ำครับ
เบอร์สองก็ปกติ
ครับนี่คือสภาพ
ขันจะได้เรื่องที่เขาคอมไม่ได้บัตร
แผงรังผึ้งแอร์ครับ
บอกไปซื้อคอมบอกไปซื้อคอมไม่ก็ไม่ยอมเลย
ขั้นตอนการล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ครับ ก็มาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือตู้แอร์ครับก็เป็นอะไหล่แท้ศูนย์ครับ งานเดียวกับติดรถครับ แน่นอนครับ นี่คือแผงรังผึ้งแอร์ครับ ก็เป็นงาน OEM ครับ ก็ใกล้เคียงแท้ครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ นี่คือ expansion valve ครับก็เป็นอะไหล่แท้ครับ ขั้นตอนการใส่แผงรังผึ้งแอร์ครับ ขั้นตอนการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ครับก็มาดูผลงานกันครับตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเข้าไปเต็มแล้วครับ อยู่ในช่วงการ warm เครื่อง test ระบบแอร์ครับ ก็มาดูค่าเกจครับ ก็แอร์ตัดต่อดีครับ ค่าเกจฝั่ง low ก็ประมาณ 30 ครับ high pressure ก็ประมาณ 180 ครับ ก็ถือว่าปกติครับนี่แอร์เย็นครับตัดต่อปกติครับ ก็มาดูงานประกอบภายในครับ แล้วก็ประกอบ ชิ้นส่วนที่เราถอดออกมาครับ แล้วก็ใส่กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดครับน็อตก็ครบทุกตัวครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Mazda 2 Skyactiv ครับ ถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์แล้วก็แผงรังผึ้งแอร์ใหม่ครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์ก็สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คกับทางร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ ตรงข้ามกับ โรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ ถ้ามาจากเกษตรก็อยู่ซ้ายมือครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ถ้ามาจากฝั่งรามอินทราก็อยู่ขวามือครับ ครับก็โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม